สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะคะ พามาลอดดูกบเล่นๆจ้าเพื่อนๆจ๋าไปไหนยังไม่ได้หรอกจ้าหวานนั่นน่ะ ไปไหนยังไม่ได้จ้ะตะกี้หวานลงจับหอยจ้ะไปจับตรงเขื่อนชายน้ำจ้ะเพื่อนๆเอามือยื้อลงไป เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ ยื้อไปยื้อจับหอยหอยขมจ้ะเพื่อนๆอ้าวเจ๊มานอนเลยจ้าเห็นหน้าอ้าวไม่เห็นเพื่อนๆไม่เห็น <laughs> มันมืดณเดชน์ครับหลับสบายจังลูกน้องยาย่าน้องพิงไปไหนเนาะเนี่ยค่ะ โอ้มันมองไม่เห็นเนาะ ดูทางนี้ก็ได้ นี่ไง <laughs> นี่ค่ะพามาดูไอ้นี้จ้ะ หอยจ้ะเพื่อนๆจ้ะหอยขมจ้ะเอามือไปยื้อเอาตรงเขื่อนจ้ะแล้วล้างแล้วก็ใส่ถังไว้เนี่ยจ้ะ ดูผ้าสงสัยจะเป็นแม่ซักจ้ะ ของลูกสาวจ้ะ สงสัยจะเป็นแม่นี่ละจ้ะนี่ค่ะเขาจะกินอันนี้จ้ะวันนี้จ้าเห็นไหมคะ มีกระท้อนมะม่วงขี้เหร่จ้าไปเก็บมาจ้ะ พริกเกลือหนูเทียนอันนี้ของแม่จ้ะของหวานเองจ้ะเห็นไหมคะเพื่อนๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณมากมายจ้ากับข้าวก็มีนะคะนี่ค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่าง หม้อนั้นก็แกงส้มจ้า จะทอดปลาเพิ่มจ้าเพื่อนๆจ้า พาเลาะดู ข่าตะไคร้หวานไม่ได้ซื้อกินนะคะ ชอบปลูกไว้กินค่ะมะเขือก็มีจ้ะมะเขือดกดก มะละกอ นี่บ้านเพื่อนบ้านนะคะนั่นนะนี่ค่ะ มะนาวอันไม่ได้ซื้อกินนะคะเพื่อนๆจ๋ามีจ้ามีกินตลอดจ้ามันจะออกลูกตลอดเลยจ้า มันจะมีกินตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ มันร่วงแล้วนะเพื่อนเห็นไหมคะมันร่วงเต็มยังไม่ได้เก็บเลยพ่อลุงก็เลยไม่เก็บให้วันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีกินตลอดจ้าเพื่อนๆจ้ามะนาวมะม่วง เนี่ยเต็ม พาเพื่อนๆเลาะสวนเล่นจ้ะเพื่อนๆจานไปไหนไม่ได้เนาะเมื่อกี้ไปเก็บมะม่วงกับไปเก็บหอยจับหอยมาจ้ะ จับหอยขมมา น่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด พ่อลุงปลูกไว้เนี่ยพ่อลุงเขาปลูกไว้โอ้มะนาวมันจนเหลืองเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้มันร่วงจ้ะเพื่อนๆจ้ะมะกรูดก็มีจ้ะออกลูกดกเลยนู่น ออกลูกเป็นพวงเลยนะนี่ต้นมะกรูดจ้ะ มันออกเป็นพวงๆอยู่จ้ะเนี่ยค่ะ โอ้โหมะกรูดก็ร่วงจ้ะเพื่อนๆน่ะเห็นไหม มันร่วงจ้ะ พอลุงบ่ยอมมาเจ็บเลย นี่ค่ะ กบเอาไปซื้อกระชังใหม่ไปลงบ่อแล้วจ้ะพอลุงจะซื้อไก่มาเลี้ยงจ้ะอันเนี้ย เขาจะไปซื้อไก่มาเลี้ยง ใบเตยก็มีจ้ะ บ้านหวานปลูกทุกอย่างจ้ะ กล้วยก็ไม่ได้ซื้อกินนะคะ พ่อลุงเขาปลูกอันนี้ยายกรยายสอนเขาฝากมาให้นะเนี่ย นู่นน่ะอีกดงหนึ่งเขาปลูกไว้สองที่ มันขึ้นมาอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆยายกรยายสอนเขาให้ นะกาบ อังกาบหนูเขาโตแล้วนะเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะนั่นน่ะ อะไรเนาะดาวเรืองเขาก็โตเป็นดอกแล้วจ้ะลืมถ่ายดอกให้ดูจนแก่แล้วจ้ะ โอ้ ลืม ผักพ่อลุง ผักพ่อลุงยังไม่ขึ้นเลยจ้าหวานแล้วจ้า พาเพื่อนเลาะสวนเล่นจ้ะไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้แล้วจ้า ไม่ค่อยจะดี นี่หอยนี่ไปจับมาตะกี้นี่ค่ะไปจับหอยมาตะกี้นี่ค่ะกระมังน้ำหมานะคะ กระมังน้ำหมาโอ้ยต้องได้รับงานซักผ้าให้ลูก อันนี้จ้า อันนี้จ้า จะกินอันนี้ละจ้าลูกนะคะเพื่อนๆจ้าทำให้ลูกด้วยจ้านี่น้ำจิ้มลูกอันนี้น้ำจิ้มหวานเอง ไร้สาระไปวันๆนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายนะคะ รู้จะไปไหนเนาะเพื่อนๆเนาะขอบคุณจากใจนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ หลับสบายเลยน้องยาย่าไปไหนลูกณเดชน์ครับณเดชน์ครับทักทายจ๋าหน่อยลูก อ้าว จ๋าจ๋าสวัสดีค่ะมีคนเรียก